เอาละคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกันอาจจะสูสีกันนิดหน่อย หากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่แต่ถามว่าส่งผลอะไรไหม ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ Subscribe ผม สนับสนุนผม มาร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย อะไรมา
ก็ที่มาของคำว่า788มันเป็นคลิปเสียง
เฮ้ยสาระเว้ยกูมีอะไรมาเล่าให้ฟังว่ะพวกมึงจะฟังกันปะ ตอนนั้นสมัยเรียนช่างไอ้เหี้ยกูก็ต้องแบบว่าพวกมึงจะด่ากูเหี้ยปะวะถ้ากูเคยแบบชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะปล่อยไอ้ตัวสปอนเซอร์เลยเหี้ยแม่ง788กองแบบดวงใหญ่ๆกูลองมาหมดแล้วไอ้เหี้ยพวกจำ
เคาน์ตี้
788 กองนี่นะ
บะจำบะแบบ ยากๆเหี้ยไม่ได้เย็ดนะเว้ยแต่ประมาณ
ปัจจัยเฮียนี่แหละ
เหี้ยอะไรเนี่ยชักเมาชักเมา เข้านะ ไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์เอ้ย มึงไงเดียวพอจะไปล่าผีหรือยังล่ะ
กัน
เกมน่ารักนะ
ดิโอไม่กลัวดิโอเป็นแวมไพร์
อ้าวออกไปแล้วเหี้ย
รอ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดียว
What โอ้ยแล้วทำไมต้องเป็น First person ด้วยไม่ ดีโอ
เยอะเลยเยอะเลย
โยกลัว
ไม่
โอ้มันก็หลอนอยู่นะ
เออมันก็ดูหลอนอยู่นะ เราเดินกันไวมากเลย
เข้าได้ปะ
นี่ก็ล็อก
อ่ะ
เข้าทางไหนเนี่ยคุย
จบเกมละยังสร้างไม่เสร็จ
โอเคเดี๋ยวแยกย้ายกันไปหาคนละทาง
ว่ายังไงนะ
เอามัน ก็อุ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยตกใจเก้าอี้ไอ้สัส
อะไรนะ
กูตกใจเก้าอี้
เดี๋ยวก่อนมา
แหมจะแยกทางยังตกเก้าอี้
หรือว่าเราต้องเข้าประตูรั้ววะ
รั่วไหน
ก็น่าจะอย่างนั้นละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วมันมีเลือดเนี่ย
อะไร
สีแดงๆอ่ะ
เออ
ซอสเซส อันนี้มันน่าจะเปิดได้นะ
เฮ้ย
นี่ไงกด E เปิด
กดอะไร กด E
กด E
กดคลิก มึงอยู่เฉยๆนี่ก็จะลองเปิดโอเค
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
ว่าตีนใครใหญ่ไปเลย
ไปไหนกันเนี่ย
อ๋อด้วยดี
ชับ เอ้ยนี่มัน come on just go
บอกว่าควรจะตามรอยตีนไปว่ะ
มามามาใครนำโอ๊ตนำเดี๋ยวโอ๊ต
เดี๋ยว โอ๊บห้องนี้
ห่วงยาง
เอ้ย
มี
ไอ้โอ๊ตไอ้เชี่ยเสียงมึงทำกูใจ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอสัตว์มึงดูรูปแมวหน่อยเหี้ย
แต่ตีน
ชูเสย
แต่ตกใจทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะ
กุญแจ เราต้องออกไปทางเดิมหรือเปล่าที่มันบอกว่าล็อกอันนั้นอะ This door I should find เนี่ยไปได้ปะ เนี่ยไขละ
โอเคมีกุญแจนี่ เฮ้ยเสียงเพลงมันเปลี่ยนไปว่ะเพื่อน ได้ยินไหม
จี้ตงจังจี้
<laughs> มีกระดาษโน้ตอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ขนรู้สึกขนลุกนิดหน่อยนะ
นี่ไงต้นไม้ โอ้ ห้องน้ำน่าเข้านะ
เข้าไปอ่านเลย
อย่าดันสิ
กูผลักดิโอ
เข้าสิ
ก็เข้าไปดิ
เข้าดิ
เออกูเข้า <laughs> เสียงอะไรวะ
เออ อะไร
เฮ้ยเสียงคนร้องไห้แล้วห้องน้ำ
เออเข้าไปสามคนอ่ะยืน
ยืนเลือกห้องเลือกห้องเลือกห้องแล้วกดพร้อมกัน กดคนละห้องเลย
โอ้ย
เปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้
หนึ่ง เฮ้ยเฮียอะไรอะ ของเหรอรู้ว่าคนไอ้สัตว์ไปเอาไป
ไอ้กันเดินก้มหน้าเข้าไป
โอ้ยมึงเก็บไป
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปฝั่งไหนดิ
เอาไปขวา
อะไรอะ
ฝั่งไหน
ฉันควรที่จะ
ไปฝั่งไปฝั่งสว่างก่อน
ค้นหาห้องนี้ เพื่อหากุญแจ
เออไป
เดี๋ยวไฟกระพริบ
ตอนนั้นมีกุญแจ
กูว่าโดนแน่เลย
เออว่ะกูว่าต้องมีใครสักคนที่โดนอ่ะ
<laughs> อุ้ย
เออ เออ
ใครก็ได้เก็บไป อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูก้มหัวเลยไอ้สัตว์
เพลงเพลงเพลง
กูลดเสียงแล้ว ไม่มีแล้ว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 
ไปแล้ว
มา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 
โอ้ยเก็บกุญแจ
เก็บกุญแจเก็บกุญแจวัด
เก็บสิ
โอ้ย
โอ
โอ้ยกู้
กูไม่เก็บไอ้สัตว์กูไม่
อ่ะ
กู
เก็บกูไม่เก็บ
อ่ะ
คุณเลือกที่จะลงไปข้างล่าง เอ่อ no ผมไม่สัญญาว่าคุณจะได้กลับมา
อ่า เป็นยังไงบ้างครับโอ๊ตไป เดินลงไป
อันนั้นอะไรอ่ะ คิดว่าไง
วิ่งไหม speedrun อย่าถอยหลังดิโอ๊ต
เดินข้างแล้วกัน
ไม่กูก็ดูข้างหลังให้มึงเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันบิดคอ
เออกูรู้สึกว่าห่วงกระดิก
กูขอถอดหูฟังออกแล้วกันนะไหม
โอ๊ต
อะไร
ไป เดินไป
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
แล้วทำไมก็ต้องอยู่กูตัวกลางไง
กูอยู่ชิดซ้ายอยู่ตรงกลาง
กูรู้สึกว่าเหมือนว่าการไม่อยู่ข้างหลังกูตลอดเลย
เฮ้ยแกไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ หัวเห็ดเหรอ่ะ
กูลดหูฟังก่อนเนี่ย
เอาเฮ้ย
อ้าวหายไปแล้ว
นี่แหละ แนวผี
ไปไปไป
แนวผี
ทำไมโอ๊ตมันเดินก้มหน้าวะ
เฮ้ย
เชี่ยมาที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวปิดประตู
เหี้ย
กูยังไม่ชอบเลย
อะไรวะเนี่ย
ไปมึงเดินเดี๋ยวกูมองหลังให้
อีกแล้วนะมึง
แล้วคือช่วงเนี้ยกูชอบฟังคืนพุธพุธพระห่มไงมันเล่าเกี่ยวกับ เรื่องผีญี่ปุ่นไอ้สัตว์แต่ตอนนี้กูกลัวแล้ว
อ่าตอนนี้มืด
เจ็บแม่ ฉากแม่งฉากญี่ปุ่นชัด
เดินไปเลย
ๆเดี๋ยวเลยเหี้ยเลย
น้องมึงวิ่งไปเลยนะ
เฮ้ยอย่าทิ้งกูไปดิเหี้ย เดินไปเลยอย่างนั้น
โอ้ยเหยียบใครผลัก นี่เดี๋ยวกันก่อนเข้าไปดู
เกี่ยว
ดูเลย
ข้างบนกำแพง
โอ้โอ้ยมันเป็นทางเฮ้ยใครดันวะ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดัน
มึงอะดัน
กูไม่ได้ดันกูยืนอยู่เฉย
ซ้ายตรง
ถ่ายรูปแผนที่ไหมเดี๋ยวกูถ่ายรูปเดี๋ยวกูนำให้
เสียงที่อะไรวะ
อะไร
เหมือนก็ว่าข้างในภูเขามงกุฎเหมือนมีคนอยู่ข้างในด้วยนะ
อย่าทักดิ ใช่เหรอ เหี้ยอะไรน่ากลัวว่ะ
เสร็จยังวะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว มาเดี๋ยวไกด์จะนำทางนะฮะน้องๆเจ็ดหากุญแจตรงไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
ใช่เหรอไม่ใช่ข้างหน้าเหรอ
ไม่จะเอากุญแจก่อนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเหี้ยมีคนแล้วยิงอะไรยิงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนลุก
สัตว์มางี้มางี้ เชื่อกู เชื่อกูว่าแม่งหลงแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
เฮ้ยตกใจเหี้ย
เดี๋ยวก็ได้หลงหรอกไม่เดี๋ยวกันแม่งหลงไอ้เหี้ย
เหี้ยกูจะร้องอะไร
โอ้ยตันตัน ไอ้เหี้ยนี่เราต้องหากุญแจ
คือเหมือนเราต้อง
นี่ไงนี่กุญแจ
ไงเห็นไหมบอกแล้วอยู่ที่เฮ้ย
ลิเกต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 
ไหนกุญแจเอาเก็บเก็บเก็บ
คือเมื่อกี้เป็นผีอะไรไอตัวเดิมเหรอ
ไอ้ขาว
ผีตัวเดิมตัวขาว
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่าทิ้งกู กูอยู่ห้องกุญแจ
ไป
เออ
รับไปตามกัน
ทำไมต้องวิ่งไปคนละทาง
เฮ้ยเหี้ยว่าทางตันเลยสัส
เฮ้ยทำเหมือนหนังผี
เอ้ยเหี้ยทางตัน อยู่ไหนวะ
เก็บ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 วิกเลยนะ
กูไม่กล้าไปไหนละกูไม่กล้าไปไหนละ กูอยู่ห้องกุญแจ
อ๋อเจอแล้วโอ้ อากาศอยู่โฮมี่
เราวิ่งออกไปข้างนอกก่อนไหม
โอเค นี่ทางเริ่มต้น
โอเคโอเค
กูขอหายใจก่อนนี่เหี้ย
โอ้
โอ้ย
กู
เดินตรงไปเลี้ยวขวาตรง
เอาไอ้กลับไปแล้วตามกัน เสียงมันอยู่ใกล้มากไอ้เหี้ย
เตรียมกุญแจเตรียมกุญแจเตรียมกุญแจ
ไอ้กุญแจใครคือกุญแจ
ทางนี้
นี่ทางนี้เร็วเร็ว
เสี
โอ๊ต
ยบเข้าไป ปิดโอ้ chapter 2 chapter 2
ชับลึก
ไอ้เหี้ย
เย้ย
ไอ้เหี้ยตอนวิ่งกระเจิงกันหายกันไปโอ้โห
แล้วตอนนั้นมึงไปไหนตอนที่พวกกูวิ่งกระเจิง
ก็กูก็วิ่งกลับมาทางเดิมตรงกุญแจเหี้ย เฮ้ย
ติดอะไรเหรอ
อุ้ยจิวาบไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
Talk
มี
to the farmer คุยกับชาวนา
ที่นี่มีชาวนาเหรอ
ที่นี่มีคนเหรอ
เดี๋ยว มีกำแพงแล้ว ICU มันแปลว่า ICU เออ
ไอโอ๊ตอยู่ไหน
กูเฝ้าข้างนอกไงแบบเผื่อมีอะไร
โอ้ย วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาไอ้สัส
เข้าเป็นอะไรมันไม่มีอะไรหรอกปะโถเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกไอ้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไม่มีเห็นไหม
โอเคไม่มีก็ดีไอ้เหี้ย
นี่ไง farmer อยู่นี่
ให้สำรวจถ้ำแล้วก็หาประตูใช้กุญแจ
หาประตู
อันนั้นอะไรอ่ะ คนดีปะวะ
ฮะเห็นคนด้วยเหรอ
ภาพมันเบลอมองไม่ชัด
เอ้ยทำไมมันเหมือนผู้หญิงอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวอะไรยืนอยู่ตรงนั้นอะ
มีแขนมันมีแขนมันมีแขนมันมีแขน
ว้าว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  hold up hold up hold up
หรือว่าหินหรือว่าหินวะ
ไม่ใช่หินกูเห็นเป็นแขนเลย
ไม่ใช่มันเป็นแขนมันเป็นแขนสองข้างเลยถอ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 ยกูไม่ยุ่งอีกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่ง
ไปไหน ขนลุกสู้อ่ะเอาจริงกูขนลุกของจริงอะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหดูรูปปั้นหินดิสิ
อ๋อมันเป็นรูปปั้นอ๋อ
อ๋อ
แต่บางทีอาจจะมีของจริงก็ได้นะ
เออ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงเดินไปตรงนี้ดิ
อะไร
อะไร
เนี่ยเดินเข้ามาใกล้ๆดิ
โอ้โหเฮียน่ากลัวชิบหายเลย
ตกใจหมด
เอ้ยอย่าดันไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นน่ะนั่นของจริงมั้ย
เออนั่นยืนอยู่งั้นของจริงป่ะไหนเฮียมืดๆเลยนะ
โอ้โหอุ้ย
สัตว์
โอ้ยเหี้ยหน้าส้นตีนแม่งหันมานะ
เฮียแม่ง แกล้งพวกเราอะ
เข้าไม่ได้
อุ้ย
เอาข้าวได้นี่วะ โอ้มีคนตายอ่ะเฮ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ
กูว่านะถ้าเดินไปกูว่า jump scare
มา
เพราะว่าถ้ามันมีสาเหตุว่าต้องเป็นดำ
เออเอางี้ไหมเดินถอยหลัง
ไม่มึงเดินหน้าเพราะมึงกะคลิป
สอก็ได้วะไอ้เหี้ยเพื่อคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เอ้ย
ไม่มีอะไร
เหี้ยไม่มีอะไรสัตว์ตกใจหมดมืดเลยอ่ะ
เนี่ยมันไฟฉายอุ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย
ไอ้สัส มาแบบนี้นะแม่งต้องมีของจริงมา
เหมือนพยายามมันแบบทำให้เราตายใจอ่ะกูว่า
เนี่ย
มันพยายามบิ้วนี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่แหละ อ่า มันพยายามบิ้วเราเว้ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเหี้ยของจริงไอ้สัตว์การวิ่ง
นี่ไง วิ่งมานี่วิ่งมานี่ มันวิ่งไม่เร็วมันวิ่งไม่เร็วกันกลับมาทางเดิม วิ่งมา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 มันช้ามันช้า
อ๋อ ใช่
ไม่ลุกเออลอง
ไอ้เหี้ยกูต่อหน้ามันเลยอะ
จุดตรงแสงก่อนนี่
ตุกจิกกระชากใจเลยเมื่อกี้
ไอโยนนะชวนมาเล่นเกมเหี้ยเนี่ย
กูไม่รู้กูไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนี้ไอ้
เหี้ยกูไม่ไว้ใจหินแล้วไอ้สัส
เออ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
อะไร เฮ้ยมันมีคนอยู่บนบ้าน
มันก็ขยับหัวด้วยอ่ะ
โอ้โหอันนั้นอะหัวหน้า
ไปดิดีโอจัดการ
เอาไอ้เหี้ยมันไปแล้วอ่ะ Oh my god
เราต้องนำนะรู้ไหม ไอ้เหี้ยมันมีบันไดขึ้นมาด้วย
เพราะอะไรกูเป็นยูทูบเบอร์อะไรไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรตรงนั้นน่ะมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะใช่ปะมันใช่คนปะ
ไหน
ไม่ไม่ไม่โอ้ยต้องลงล่างเนี่ย
โอเคลงไปข้างล่าง
โอ้ชิต เอาเพื่อคอนเทนต์
กูต้องขึ้นสินะ มันติดอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันนี่แหละโอ้ยดันกันดำพี่อะไรวะ
มันติดเว้ย
ตรงไหนที่มันยืนโบกหน้าโบกมือใส่เราเนี่ย
โบกหัวดิ เออนี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ส่วนนั้นมันสูงมากเลยนะ
ก็ เออ
ไม่มีอะไรไปลงไปข้างล่าง
โอเค
แต่ว่ามันน่าจะเลยสำรวจ
ตรงนี้มันเหมือนจะมีอะไร ไอ้เหี้ย แม่งถ้ำมงกตแบบเนี้ย
อืม เอาไปมีประตูตรงนี้
เฮ้ย เนี่ยประตูเปิดป่ะ
แล้วทำไมเรามาอยู่ในนี้ ดูเหมือนประตูเป็นแค่ฉาก
เชี่ยกูกลัวแบบว่าเดินๆแล้วประตูเปิด
อืม
ไม่กลัวแล้วนะไอ้เหี้ยเสียงเนี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้าอาม่า <laughs> ล้มเหรอ
อะไรเนี่ย
เอา
เสียงนั่นอีกแล้ว ข้างหน้าเนี่ย
เสียงอยู่ทางขวาด้วยไอ้เหี้ย
หน้าขาวๆอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเคาะประตูอยู่
เฮ้ยเหี้ยวิ่ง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 
มีมิกไหมล่ะ
มันตาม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 
อ้าวเหี้ยตัน
เดี๋ยวเราต้องวิ่ง
งั้นแสดงว่าเราต้องวิ่งฝ่า
ต้องจูเหรอ
โอเค
เอาละเดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมติว่ามันตามกูกูขอนำก่อนนะ โอเคไหม
อ่า
เอาไปไหนแล้ววะหายไปแล้วเนี่ย
เอา ห้องด้วย
โอ้โห
เข้ามาสิ
เอ้ยขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมเพื่อคอนเทนต์ ไอ้ <laughs> let's go baby
วิ่งสวนไปแล้ว
<laughs> มายืนมองหน้ากูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแบบ กูคงจะผ่านอะไรไอ้เหี้ยใครก็ได้เอาแม่งออกไปทีดิ
กูอยู่อาการสองคนแล้วมึงมาแล้ว
ช่วยด้วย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  อีกแล้วเหรอ
ใครไม่กดลิฟต์
ภูเขาวงกตอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่เขาวงกตไม่ใช่ภูเขาแต่รอบนี้ดูง่ายกว่านะ แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันมีอะไรเขียวๆอยู่ในจุดแมปมา
ทำไมมันมีขาวๆขีดด้วย
หรือว่าเป็น ทางที่ไปไม่ได้หรือเปล่า
จำได้ยังกัน
ไม่ใครจะไปจำวะไฟแบบนี้มันต้องพึบ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
เอ้ยอันนั้นมีอะไรเดินผ่านไปเมื่อกี้
ว่าตรง
ใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เออ
มืดพิเศษเลยนะ เพื่อคอนเทนต์เอา
ไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งมืดสามทางเลยอ่ะไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยถอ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 ยว่าไปตรงที่มันไฟดีกว่าไหมอ่ะ
ไปด้วยกันดิ
มึงดูทางไว้ล่วงหน้าเลยมาร์ค
เออ
แล้วถ้าแบบมันมากูวิ่ง ข้างหน้าอะไรวะ
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ทางสุดแล้วเลี้ยวขวา
โอเค
อ้าว
เร็ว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 มันมาเร็วมาก
ไอ้เหี้ยมันวิ่ง
เสียงแม่งเร็วมากเลยอะ
มาอย่างนั้น
เสียงแม่งเร็วมากอะ
ไปไหน
สวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้เหี้ย
มา
เฮ้ยเสียงมันไวจังอะ
มันอยู่ข้างหลังกู
โอ๊ยกูโดนแล้ว
ไอ้กันตายไอ้กันตาย
ทำไมกูโดน อ๋อชิต
สวยแล้ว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 ทางตันมาร์คทางตัน
โอ้โอ้ดิ
มันวิ่งเร็วมากเลยทำไมกูโดน
แล้วมึงตายเลยเหรอ
เออกูอยู่ข้างกูกลับมาตรงจุดเริ่มต้น
เอากูเจ
ไอ้โอ๊ต
อลิฟต์แล้วกูเจอลิฟต์แล้ว ไอ้เหี้ย
เหี้ยหมากูตาย
กูต้องรับ
เอ้ยแต่เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อน คือมึงไม่ได้แบบว่าไปตรงหน้าล็อบบี้ใช่ป่ะ
ไม่กูอยู่ลิฟต์หน้าลิฟต์เนี่ยที่เริ่มอะ
นาลีตอนที่เราไอ้เนี่ยตัวแวนดี้
ตรงที่ถ่ายรูปอะ
งั้นแสดงว่ายังไม่ได้เริ่มใหม่งั้นก็เราไปรับกัน
มา หรือจะให้กูบอกทางไหม
ไม่มัน
กัน
เหี้ย
ยิ่งสับสนกว่าเดิม
มันวิ่งตามเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นกูมองข้างหลังแล้วตอนที่มันวิ่งตามไปกันไอ้เหี้ยหน้ามันโคตรน่ากลัวหน้ามันเป็นหน้ายิ้มอะ
ไอ้เหี้ยเราต้องรับกันไอ้ทิ้งกันไม่ได้ไอ้สัส
ไม่ไหวไอ้สัตว์พอรู้แล้วว่ามันมีตัววิ่งอย่างเงี้ยคือแบบ เดินไปคนเดียวอะ
มาร์คอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามกัน
เลี้ยวขวาเสร็จ
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
เลี้ยวซ้าย
เหมือนมัน warp ด้วยนะมันไม่ได้แบบว่าวิ่งทั่วนะมันจะ
ตรง
warp ไปตามจุดอะ
แล้วแม่ง jump scare ใส่หน้าเลยนะ
โอ้โห
มันจำสแกร์เลยเหรอ
เออ
เป็นหน้า
เฮ้ยมาร์คเร็ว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 
ต้องมีสักคนที่ตายละ
ตายแน่ๆ หรือเปล่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต
มันอยู่กับกู
ไอ้เหี้ย
มันอยู่กับกู โอ้สวยแล้ว สวยแล้ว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 
โอ๊ตโอ๊ตมันหายแล้วอยู่ที่อยู่ยิ่งกูเห็นมึงอยู่
ไม่เหี้ยอะไรทั้งนั้น
ตรงไปตรงไปยาวตรงไปยาวตรงไปยาว
เฮ้ย เจอกันเจอกันแล้วกูเจอกันแล้ว
โอ้ย
เออ
เฮีย
ไหน วิ่งไปยังไงฮะ แล้วมาร์กอ่ะอุ้ยมาร์กก็รอด
แล้วดูมันยืนดิเหี้ยไม่ใช่มีตัวอะไรมาฉกไปแล้วเหี้ย
กู
เออเหี้ยแบบดึก
เลยนะเว้ย
วิ่งมาแล้วโอ้ทุกคนถอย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 เร็วเร็วเร็ว
ไปไหนไปไหนวะวิ่งไอ้เชี่ย
ทางนี้เลยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้เหี้ย
ที่ผ่านแล้วกูหลงกับพวกมึง
พยายาม เริ่มจะเลี้ยวไงมันก็เลี้ยวงั้นเลย
โอเค เฮ้ยเหี้ย jump scare กูไอ้สัตว์
ตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่ง jump scare กู
นี่มันทางเดิมปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ถ้า
กูว่าเราควรกลับที่เดิมแล้วก็เดินเริ่มเดินใหม่
ยังไงอะตอนนี้เรายังหลงเลยอะเฮ้ยไม่
โดน
ไม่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  โอ้ยยังมันใกล้เรามากเลยอะมันใกล้มากเลย
ไอ้เชี่ยมาร์กอยู่ไหนอะ
กูโดน กูตาย
เออกูบอกแล้วว่ามันต้องมีคนโดนเนี่ยหาไม่เจอที
มา
จะบอกว่าทีนี้เดินไปเจอลิฟต์นะไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรถ้ามึงเจอเลสเดี๋ยวกูเดินไปเองคนเดียวก็ได้
อ้าวไอ้เหี้ยเจอลิฟต์จริงด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูว่าละ
ไอ้หน้าหีกูก็พูดไปงั้นแหละไอ้สัตว์เดี๋ยวกูวิ่งไป
เดินตอนเนี้ย เหมือนต้องมีคนตายแล้วคนอ่ะถึงจะปลดล็อกทางอ่ะ ไอสัตว์ทีนี้เดินมาเองไวใช่นะ
เอ้ยกูเห็นมาแล้วรถ
โอเคเนี่ยมาร์คไปเลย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  โอ้ยเฮีย
อ้าว วัดนี่มัน
ที่ไหนอีกวะเนี่ย
อืม วิ่งไม่ได้ด้วยครับ
สวยแล้วกูว่าเนี่ย
ฮะ ฉันอยู่ที่
final แล้วไอ้เหี้ย Where am I
เฮ้ยอีอะ อะไร The Imperial Palace โอ้โห โอ้โหอันนี่มันคนญี่ปุ่นเลย คนญี่ปุ่นสร้างมันเนี่ย
ปลดล็อก achievement
โอ้ย End of chapter แล้ววะ ฮะ End of chapter 1
อ่ะ
คืออันนี้มัน End of chapter 1เว้ยไม่รู้ว่ามันทำ chapter อะไรแล้ว ก็คงจะมีแค่ chapter 1
กูว่าแค่นี้ก็อิ่มแล้วไอ้เหี้ยเจอขนาดเนี้ยไอ้สัส
จบ
ไม่อยากเชื่อเราจะผ่านกันมาได้
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้โอ้ยยังไม่ตายเลยไอ้ไปให้มันโดนฆ่าอีกรอบ
พอง แบบเมื่อกี้กูยังง่วงอยู่แต่กูมาเจอเฮียอะไรนี่แบบหายง่วงเลยอะ
แบบไหนง่วง
นี่ก็ตี 4แล้วแบบไม่ง่วงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
นอนไม่หลับนะ
เอาละก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย มึงด้วยสองคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับน้องๆน้องๆหนูๆ ไปลอง